มาแล้วล่ะวัยรุ่นทรงเชง วันนี้ มาดูมารถ remap เวฟ 110 i LED มา remap มาจากไหนวัยรุ่นมาจากไหน มาจากไหน
บันนังมูโย
บันนางมูโยไม่รู้บ้านเป็นมูโยอยู่ที่ไหนไม่รู้มาฟังเสียงรถมันก่อนแล้วกันอันนี้รถเดิมๆนะรถเดิมๆเลยก็คือเครื่องอะเดิมๆแต่ body มีทำแต่งแบบแนวแบบ เป็น arm นะเดี๋ยวมาฟังอันนี้รถยังไม่ได้ remap นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี้ไม่มีสตาร์ทมือ โอเครถสตาร์ทปกติดีไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะเร่งให้ฟังแล้วกันว่าเดิมๆเป็นยังไง เดิมๆประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรแต่คันนี้ลูกค้าขอเป็นหอบชัดๆมาดูว่าชัดแค่ไหนแต่รถมันเดิมๆนะไม่ได้เปิดกองอะไรมาแล้วก็จะ เร่งเขาเรียกว่ารอบตัดรัวๆอ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันว่าหลังจากรอบตัดรัวๆจะเป็นยังไง หลังจาก remap มาดูกันว่ารอบเป็นยังไงบ้างว่าเครื่องมันจะแตกหรือเปล่า จัดไปมาดูกัน อันนี้ remap เสร็จแล้วนะ พร้อมหรือยังวัยรุ่นพร้อมยัง มาฟังเสียงรอบเดินหอบกันก่อนเลยมา นี่จอบไปที่ปากท่อเลย ที่ท่อหลังเป็นไง เสียงเดินหอบอันนี้รถเดิมๆนะมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แรงอัดไม่ค่อยเยอะนะเดี๋ยวมาเร่งรอบเครื่องให้ฟัง เดี๋ยวไอ้คันนี้มันมีไฟยกยิงด้วยนะเดี๋ยวฟังดูว่ามีรอบยิงไหม นี่เดี๋ยวจะมาเบิ้ลรอบตัดให้ดูนะ ประมาณนี้นี่ก็ชิบหายแล้วรถเดิมๆนี่นะก็ประมาณนี้ ส่งงานไปประมาณนี้แล้วกันครับคันนี้ก็จบไปจัดให้วัยรุ่น นะจัดให้วัยรุ่นส่งเชง500 บาท นะใครที่จะมาแก้อาการไม่ว่าจะเป็นแก้เดินหอบแก้ยกยิงแก้ปลดรอบจูนน้ำมัน E20 E85 ได้หมดนะฮะจูนสดได้หมดเลยทีนี้เนี่ยโปรโมชั่นเดือนพศนะฮะเจอกันที่สาขา1ตลาดเก่าแล้วกัน remap คันละ299มีแถมสติ๊กเกอร์ให้ด้วยตามนี้แล้วกันผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ